ออกพรรษา หมายถึง ถ้าพูดเล่นๆหน่อยนะถ้าพูดแบบขำๆหน่อยคือไม้ ปลดล็อก นะ ปลดล็อก พระที่อยู่กับที่ประจำที่ ก็เป็นพุทธานุญาตเป็นพระวินัยบัญญัติ ที่พระองค์ทรงให้จำพรรษา ในอาวาสใดอาวาสหนึ่งจะเป็นรูปหนึ่งสองรูปสามรูปแต่ต้องมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ถ้าจะออกไปไหน <coughs> ถ้าไม่มีกิจก็เรียกว่ากรณียกิจ จำเป็นจริงๆก็จะเราก็จะไม่ออก นะที่มีกิจก็มีกิจ <coughs> อันนี้พูดไปบ้างแล้วล่ะพูดตั้งแต่วันเข้าพรรษา เออ ก็เรียกกรณียกิจมีโยมนิมนต์เอ่ยมีไปดูแลภิกษุไข้เอ่ยไปซ่อมแซมกุฏิ ที่มันพังในพรรษาน่ะนะอาวาสอื่นอย่างนี้นะไป <coughs> แม้แต่ไประงับภิกษุเพื่อนด้วยกันนี่นะที่จะกสันจะสึกงี้นะ ไปดูแลพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นกิจจำเป็นจริงๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าสัตหะไปคารวะ <coughs> มีนะพวกเรานะสัตหะไปคารวะ สัตหะไปธุดงค์ว่างั้นมี เอออันนี้ก็ช่างเขาเถอะแต่จริงๆมันไม่มีใน ในวินัยไง อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นออกพรรษาเราค่อยไปก็ได้ ถ้ามันไกลไปคารวะเราก็ไม่ต้องไปอย่างนี้นะถ้ากลับมาไม่สว่างไม่ไม่ทันก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเองมันไม่จะเป็นอะไรเลยนี่นะแต่มันก็มีมาแล้ว เนี่ยทีนี้ สำหรับศรัทธาญาติโยมล่ะ เออศรัทธาญาติโยมก็จะได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์ซึ่ง อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ถ้ามีรูปเดียวก็จะทำได้สม่ำเสมอว่างั้นเพราะว่าท่านไม่ทำไม่ได้ไปไหน ถ้ามีหลายรูปอย่างเงี้ยพวกเราก็จะได้ทำแบบสม่ำเสมอ แต่ที่เท่าที่สังเกตดูนะนะ นะ ก็ทำ แตกต่างจาก <coughs> นอกพรรษาก็มีช่วงก็คือใน เทศกาลที่นั่นแหละเข้าพรรษาวันอาสาฬหะอย่างเงี้ยนะเออมาใส่บาตรกัน เออ แล้วก็ทางอีสานก็จะมีทุกเดือนไงมีข้าวประดับดินมีข้าว ศาสตร์ เราออกพรรษาอย่างนี้นะพวกเราอีสานจะมีทุกเดือนหน่อยก็แค่นั้นเองอะนะ แต่จริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าให้พวกเราทำเป็นเป็น เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะเป็นครั้งครั้งคราวๆไม่ใช่อย่างนั้นนะพวกเรานะไม่ใช่ทำเป็นครั้งคราว เราอยากจะได้เงินได้ทุกวันไหมอุ้ยอยากจะได้ทุกวันนั่นแหละ กินข้าวก็กินทุกวันทำอะไรก็ทำทุกวันหมดแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลพวกเราไม่อยากจะทำทุกวัน เออทำทุกวันนี่ก็คือให้ทานไม่ได้ทำทุกวันเราก็รักษาศีลก็ได้นี่ เออรักษาศีลก็ได้รักษาศีลห้าน่ะนะ ถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้ก็เจ็ดวันอาบน้ำหนเดียวมันก็ได้ก็วันเจ็ดวันก็คือวันพระมาครั้งหนึ่งนี่นะ หยุดซะ เออตั้งอกตั้งใจที่จะรักษาศีลห้ารักษาศีลที่บ้านนะรักษาศีลแปดก็รักษาศีลที่วัด อันนี้ก็แสดงว่าพวกเราก็ได้บุญตลอดเวลาแล้วนะพวกเรานะ เออ เมื่อก่อนเนี่ยเรา <coughs> บ้านอาตมาไม่มีพระเดินบิณฑบาต นะ พอเป็นพระนี่อิจฉานะอิจฉาคนที่มีบ้านที่ติดกับถนนไง นึกนะพวกเรานะขนาดตัวเองเป็นพระยังอิจฉาโยมเออโยมเขาดีเนาะเขา มีบุญเนาะเขา มีพระมาบิณฑบาตทุกวัน อันนี้ความคิดของเราแต่ความเป็นจริงก็ไม่ใช่ทีเนี้ย <coughs> สิบบ้านจะใส่สักสองบ้านอย่างนี้นะพวกเรา ไอ้ความคิดของเราคิดว่าโชคดีแล้วใคร ที่มีบ้านที่ติดกับครูบาอาจารย์ที่เดินบิณฑบาตทุกวันอย่างนี้นะแต่ที่จริงก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้เสมอไปนะไม่ได้ใส่เสมอไป นะก็มีข้ามอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยใส่อย่างนี้นะ เออ <coughs> อันนี้ ออกพรรษาแล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะศรัทธาญาติโยมนะเพียงแค่ว่าครูบาอาจารย์อาจจะไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นหมวดเป็นหมู่ให้พวกเราทำได้เยอะๆอย่างนี้นะ นะ บุญกุศลกับเรื่องของทางโลกอันเดียวกันเลยนะ ทางร่างกายก็คือเราก็กินข้าวทุกวันกินแล้วก็ออกกินแล้วก็ออก คือ <coughs> มันสมดุลหมดเลยว่างั้นเถอะแต่ทางธรรมเราก็ควรที่จะกินเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เราควรที่จะป้อนให้เหมือนกันทางจิตใจน่ะนะขอโทษขอโทษ มันมีกายกับใจในตัวเราเนี่ยนะ ทางใจเราก็ควรที่จะได้กินบ้างกินอาหารอาหารใจมัน มันอิ่มเหมือนกันนะพวกเรานะ แล้วอิ่มไม่ใช่ว่าอิ่มเป็นเป็นครั้งคราวเหมือนที่เรากินอาหาร เอ้ายังคุยกันเนาะ เรากินอาหารเนี่ย มันอิ่มเฉพาะเรากินนะ แต่สักพักหนึ่งก็หมดแล้วแล้วก็ย่อยแล้ว แต่ถ้าอิ่มบุญเนี่ยนะพวกเรานะมันอิ่มมันอิ่ม ไม่ใช่เป็นเฉพาะตอนตอนกินตอนได้รับสัมผัสอย่างเดียวมันได้อิ่มตลอดเวลาตลอดวันนะถ้าพูดถึง เราทำได้นะ มันก็อิ่มนานกว่าอิ่มอิ่มร่างกายนะ เออถ้าเรารู้วิธีรู้แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ก็คือพักจิตนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอกไม่อย่าบอกว่าภาวนา คือหยุดพักบ้างอย่างนี้นะมันทำเยอะเหลือเกินจิตน่ะนะทำงานน่ะนะ เออ คิดเยอะแต่ส่วนที่ทำจริงๆไม่ได้มันไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของความคิดอย่างนี้นะแสดงว่าเรานี่ทำงานฟรีขาดทุนฟรี เออความคิดเป็นโมฆะคือไม่เกิดประโยชน์ไง อย่างนี้นะพวกเรา ฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ให้พวกเราตระหนักถึงว่าเออกายเรากับใจเรามันมีคู่กันเนาะ อาหารกายก็คือ อาหารการกินโภชนะทั้งห้า มีข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้ออันนี้ก็เรียกว่าอาหารกาย อาหารใจเราควรที่จะมีบุญมีกุศลมีทานมีศีลมีภาวนาเมื่อคืนมิคีก็ถามเขาพูดดีดีนะ ก็ถามว่าจะ ละความตระหนี่อย่างไรว่างั้น <coughs> แต่เราไม่ได้พูด ให้ฟังอย่าพอพูดให้ฟังเดี๋ยวนี้ว่ามันตนีกันทั้งนั้นนั่นแหละตนีกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันนั่นแหละ รู้ได้ไงว่าตนี ทำบุญเท่าไหร่ อาจารย์ไม่ได้ว่านะเราว่าเองนะ ทำบุญน้อยแต่อยากได้เยอะนี่เนี่ยนั่นก็เรียกว่าความตระหนี่เสียแต่น้อยคิดเอาได้มากพระเจ้าตรัสอย่างนั้นนะ ถ้าอยากจะสละก็ต้องดูจิตเราเลยว่าเราอยากจะได้เยอะไหม เราอยากจะได้เยอะ เอ้าเราก็ต้องควรทำเยอะไม่ใช่หรือทำนานเยอะมันถึงจะได้ข้าวเยอะใช่ไหมทำอะไรก็แล้วแต่น่ะทำเยอะมันถึงจะได้เยอะ เหมือนกันอันนี้ทำน้อยแต่อยากได้เยอะ คนอีสานก็บอกเขาซื้อหวยเขาว่าไงรู้ไหม ปลาแดกแลกสร้าง ไอ้ปลาร้าถ้วยเดียวเนี่ยจะไปแลกกับช้างตัวหนึ่งเนี่ยพวกเรามันมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ พุทธศาสนาของเราเป็นวิทยาศาสตร์ เออทำสิ่งนี้มันต้องเป็นสิ่งนี้ทำสิ่งนี้แต่ว่ามันยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาเนี่ย พิสูจน์ไม่ได้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องความสุขความทุกข์เขาพิสูจน์ไม่ได้ แต่พุทธศาสนาของเราเนี่ยพิสูจน์ได้ ได้จากไหนจากตัวเองไง <coughs> คุณโกรธเกลียดเกลียดชังเนี่ยอย่างความตระหนี่อย่างเงี้ยมันเป็นทุกข์แล้วนะ มันเป็นทุกข์ แต่อยากจะได้แต่คนอื่น อยากจะได้ของเขาแต่ตัวเองไม่อยากเสีย ให้คิดอย่างนั้นนะพวกเรานะอาจารย์พูดให้ฟังแล้วว่าอาจารย์เนี่ยตระหนี่อาจารย์เกิดมายากจนเพราะอาจารย์ไม่เคยให้ทานมาชาติก่อนเนี่ยนะ ไม่ใช่ชาติเดียวนะหลายชาติอีกต่างหากนะ หลายภพหลายชาติที่อาจารย์ตระหนี่ที่อาจารย์ไม่ทำทาน อาจารย์รู้ได้ไงอาจารย์ระลึกชาติได้หรือ ระลึกในปัจจุบันนี่ไง ระลึกยังไง ปัจจุบันคุณเป็นยังไงอ๋อคุณตระหนี่ คุณไม่ให้ทานตระหนี่ชาตินี้คุณก็ตระหนี่อ๋อชาติก่อนๆคุณก็เป็นอย่างนี้แหละคุณนึกเกิดมายากจนไง <coughs> เพราะสละทีเนี้ย คนจนๆนี่แหละพวกเราเอ๋ยคนจนๆนี่แหละ แต่สละหมดนะ มีห้าร้อยก็สละห้าร้อยนะ มีพันก็สละพัน ทุกวันนี้มีหมื่นก็สละหมื่น จนถามคนกับรถ เงินเราหมดแล้วยังหมดแล้วอ่ะหมดแล้วจะไปทำบุญ ยืมเงินสงฆ์นะพวกเรานะอาจารย์ยืมเงินสงฆ์นะต้องเขียนบันทึกไว้นะแล้วคนคนเอาปัจจัยสงฆ์ก็ต้องเขียนรับให้อาจารย์ ลองดูว่ามันจะหมดจริงไหมอาจารย์คิดอย่างนี้นะ ลองดูให้มันหมดมันจะหมดสักกี่วันมันจะว่างสักกี่วัน มันก็ไม่นานนะพวกเรานะ เออนี่แหละถึงอยากจะบอกว่า เสียแต่น้อยคิดอะไรมากมันไม่ได้มันไม่ใช่ ลองดูเราอยากอย่างไรก็ทำอย่างนั้นลองดูถ้าสละอย่างนั้นมันได้เร็วทีเนี้ย <coughs> ทำไม มันได้เร็วเพราะว่าเราเราสละไงสละความตนีตนีมันเป็นมลทิน ขอโทษขอโทษนะ ไอ้ขี้โม้ให้ฟังเฉยๆหรอกขี้โม้ให้ฟังว่า ทำไมอาจารย์ครูบาอาจารย์จะท่านแต่ไม่รู้ เรื่อง พวกเรื่องญาติโยมทำไมจะไม่รู้เรื่องครูบาอาจารย์ทำไมจะไม่รู้ครูบาอาจารย์นะท่านรู้นะ เอออยากจะได้แต่ของเขาแต่ของตัวเองไม่อยากเสีย เออ บางทีเนี่ย โยมเขาอยากทำบุญเขาฝากเงินมาก็ไม่ได้บุญนะ ทำไมเราเป็นบาปเลยเพราะว่าเราไม่เอาเงินมาให้พระ เขาฝากมาเนี่ย ฝากทำบุญทำบุญทำบุญเนี่ยนะถ้าไม่ขอใบโมทนาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะพวกเรานะอาจารย์สงสารจริงๆเลยนะ เออ อาจารย์ถามว่าคุณมีบุญเยอะขนาดนั้นเหรอที่คุณจะให้บุญเขาที่คุณไปเอาเงินเขาน่ะนะอยากจะถามอย่างนั้น เออ ครูบาอาจารย์นะท่านรู้โอ้ยหลวงปู่เนี่ยท่านรู้จนเล่าให้เพื่อนเล่าให้โยมฟังเมื่อคืนเนี่ยนะ เล่าให้มีคีฟังเมื่อคืนเนี่ยนะ <coughs> ไอความคิดของคนอื่นนะพวกเรานะก็เหมือนกับที่เราคิดเองนั่นแหละ นะ เหมือนกับเราคิดเองเลย ความคิดของคนอื่นอาตมาคิดไง คิดอยากจะไปลาวคิดอยู่นั่นแหละ นวดเท้าท่านนวดขาท่านเอ๊ะกูบาตู่ไปจะไปหรือเปล่าเนาะกูบาตู่จะไปหรือเปล่าเนาะ หลวงปู่ท่านจะไปทอดพระป่าที่ลาว เออแต่ทีนี้เราทำไมถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าอาจารย์นั้นดูแลหลวงปู่กับอาจารย์ตู่ ถ้าอาจารย์ตู่ไปอาจารย์ไม่ได้ไปเพราะว่าต้องดูแลหลวงปู่ไงแต่มันก็คิดมันอยากจะไป อยากจะไปลาวท่านไปหรือเปล่าเนาะไปหรือเปล่าเนาะอย่างนั้นแหละคิดนะนะ หลวงปู่หันหน้ามาฟับเลยนะว่าเรานะ เออเอาไว้ให้ออกพรรษาก่อนค่อยไปว่างั้น เที่ยวนี้เขาไปก่อนว่างั้นโอ้โหอาจารย์นี่ขนลุกเลย มันรบกวนไงความคิดของเรามันรบกวนครูบาอาจารย์ท่านรู้เลยนะ เออพวกเราพี่ภาวนาเนี่ยภาวนาเป็นเองนะพวกเรารู้เองนะไม่ใช่ไปเชื่อครูบาอาจารย์ ลองดูภาวนาลองดู นะถ้ารู้กิเลสตัวเองก็กิเลสคนอื่นก็รู้หมดเลยนะพวกเรานะ เออครูบาอาจารย์จะแนะนำมันก็เหมือนกับพ่อแม่ที่แนะนำพวกเราเนี่ยเหมือนกับครูกับอาจารย์ พ่อแม่แนะนำลูกบอกลูกสอนลูกเนี่ยแสดงว่าพ่อแม่รู้แล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่สอนสิ่งที่แนะนำน่ะมันจะเกิดผลเกิดประโยชน์เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ลูกใช่ไหม มันต้องรู้แล้ว เออถ้าลูกทำตามมันก็จะเจริญไงครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันท่านรู้ท่านเห็นมาแล้วว่าทำอย่างนี้มันจะเกิดประโยชน์ทำอย่างนี้มันจะเกิดความสุขความเจริญ ก็ท่านถึงบอกไง ไอ้คนที่บอกโดยตัวเองไม่รู้ก็มีนะ ก็เยอะแต่ไม่เป็นไรก็ยังดีอยู่ ครูบาอาจารย์ที่ รู้มาก่อนแล้วบอกกันนะอันนั้นก็จะจะมีประสิทธิภาพหน่อยเพราะว่ารู้จริง นะเนี่ยอย่างอาตมาไม่ใช่รู้นะไม่ใช่เรื่องที่รู้เรื่องที่พิสูจน์ การประพฤติปฏิบัติตามทำนองของธรรมตามครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนนี่นะตามพระธรรมวินัย มันก็จะเป็นเองอ่ะนะ <coughs> เออ มันเป็นเองเลยนะพวกเราเมื่อก่อนเนี่ยน้อยใจ คือเผลอน้อยใจนะพวกเราน้อยใจว่าเออเราทำดีขนาดนี้ประพฤติปฏิบัติดีขนาดนี้ ทำไมไม่มีคนนิยมชมชอบทำไมคนไม่มีคนมีความเคารพศรัทธา เราเอาเม็ดปลูกนี้ เราเอาเม็ดมะขามเม็ดมะม่วงปลูกเม็ดทุเรียนปลูก เราไม่ได้เอาเออมันไม่ได้กินง่าย มันยังไม่ได้ออกดอกออกผลแต่เราใจร้อนเฉยๆไง แต่พอถึงการถึงเวลาที่นี่แบบโอ้โหออกดอกออกผลปุ๊บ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 เยอะแยะมากมายเลยนะ เยอะแยะมากมาย <coughs> มากมายแบบ เราไม่เคยคาดคิดสิ่งที่เราสิ่งที่ได้มาอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าอ๋อเราเอาเม็ดปลูก ไอ้คนที่เขาเอาต้น ตอนกิ่งไปปลูกมันได้กินเร็ว แต่ว่ามันไม่มั่นคงไงพวกเรา เออเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเหมือนกับที่พวกเราที่พวกเราต้องการนะ ทำให้เหมือนกับที่พวกเราต้องการ เอออยากจะให้เขาดีเราก็ต้องทำดีก่อน พ่อแม่มีแต่ด่าแต่ว่าลูกแม่เล่นไพ่พ่อกินเหล้าเนี่ยโอ้ยฉันจะไปทางไหนวะลูกเลย ลังเลเลยฉันจะเอาตัวอย่างใครดี เอาทั้งสองอย่างเลยกินทั้งเหล้าเล่นทั้งไพ่อย่างนี้นะเห็นไหมพวกเรา เพราะว่าเป็นลูกของพ่อของแม่นี่อย่างนี้นะ เออพ่อแม่ใส่บาตรเห็นไหมลูกก็ใส่บาตรใส่แต่เล็กๆนะ ถ้าลูกพ่อแม่ไม่ใส่บาตรลูกก็ไม่ใส่บางทีลูกลูกดีกว่าพ่อแม่อีกแม่พระมาแล้วแม่มาแล้วก็หยิบตาก็หยิบตาใส่ลูก ไม่อยากให้ลูกพูดมี เออแต่มาไปเที่ยวดงมาเห็นโอ้แม่พ่อพระมาแล้วแม่ แม่นี่อืมอย่างนี้แล้วไม่อยากจะใส่บาตรนี่นะ เราก็นึกอีกนึกภาพอีก นึกภาพว่าโอ้ทำไมคนขอทานทำไมคนรังเกียจ นี่ไงไอ้ตอนที่เป็นเป็นโยมเป็นมีชีวิตดีๆอยู่เนี่ยรังเกียจพระไง เห็นนะพวกเรา มันจะมองเห็นอย่างนั้นเลยนะว่าอ๋อ คือชาตินี้เขามีปัญญาดีเขามีทุนที่จะทำได้แต่เขาไม่ทำพระเดินผ่านแต่ไม่ใส่บาตร ชาตินี้ไม่ทำอีกแล้วชาติต่อไปก็ยากจนไงพวกเราเกิดมายากจนจนแบบ ขอเขาก็ไม่ให้อย่างนี้นะนะ ทำไมอ่ะต้องเหมือนกับพระไปขอนั่นแหละก็ไม่ให้อย่างนี้นะเดี๋ยวที่พวกเราทั้งทั้งที่ง่อยเปี้ยเสียขาตาบอดหูหนวกเป็นหน้าสงสารหน้าเวทนาใช่ไหม แต่คนก็ไม่ทำเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ดีๆอยู่ก็ไม่ทำไง อันนี้ต้องพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะพวกเรานะ ทุกอย่างพิสูจน์ด้วยตนเองหมดเลยการให้ทานก็ดีอาจารย์ก็พิสูจน์แล้ว นะ ให้ทานก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นผลอย่างคือคือให้ร้อยได้ได้ได้พันเหมือนกันเถอะ ให้บาทหนึ่งได้ร้อยให้ร้อยได้พัน แต่ถ้าภาวนาเนี่ยนะ เออ ภาวนาเนี่ยขอโทษขอโทษนะเปรียบเทียบมันว่าให้ทานเนี่ยนะ เท่ากับว่าเราทำงานนะวันละห้าร้อย ให้ทานครั้งหนึ่งนะ ได้กำไรห้าร้อย รักษาศีลหนึ่งวัน ได้กำไรหนึ่งหมื่นนะ เออได้กำไรห้าพันว่างั้นเถอะ แต่ถ้าภาวนาในจิตสงบนิดเดียวนะพวกเรานะ ได้ครั้งละหมื่นนะพวกเราเอาไหมล่ะเอา ทำไมไม่อยากจะทำจิตสงบอ่ะทำไมไม่อยากจะทำกันอันนี้ฝากฝากไว้ขอโทษขอโทษฝากไว้นะว่าออกพรรษาแล้วก็ออกเฉพาะพระ เออแต่ว่าโยมก็อย่าออกอย่าออกจากบุญกุศลอย่าอย่าออกจากคุณงามความดีหลวงปู่เทศท่านเคยพูดแล้วเรื่องเนี้ย ออกพรรษานั่นนะไม่ใช่ว่าออกพรรษาแล้วเลิกทำคุณงามความดี โอ้ยทำคุณงามความดีแค่สามเดือนเอง ออกพรรษากี่เดือน ยังคำนวณไปออกอีก เก้าเดือน เราเก้าเดือนไม่ทำบุญเอามันก็ขาดทุนแย่นะสิ วันนี้พวกเรา วัดเรา มีความแปลกอยู่อย่างนะพวกเรานะ ปีนี้พระกรุงเทพมาออกพรรษาวัดเรา โยมกรุงเทพมาออกพรรษาวัดเรานะ อาหารอาหารจากกรุงเทพนั่นนี่นะ อาหารมาจากกรุงเทพนั่นนี่นะ จากกรุงเทพเลยนะมาเมื่อเช้าเนี่ยนะ ไม่มาได้ยังไง สั่งเอา โอ้ทุกวันนี้เป็นขนาดนั้นนะพวกเราเนี่ยสั่งจากกรุงเทพ แต่อาหารที่นี่แหละแต่เขาซื้อจากกรุงเทพ อาจารย์พร เออขอเข้ามาแล้วก็ด่าอาจารย์อีกว่าอาจารย์อีกว่าแล้วก็ ขอเข้ามาใหม่ เกลียดอาจารย์เพราะอาจารย์สอนนี่แหละ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สังเค
สังเค ปมาเทนะ นวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโน ภเย สังเคปมาเทนะ นวารัตเยนะกตั ง สัพพังอัปปะราทังขมัตุโนภันเต สังเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอัปปะราทังขมัตุโนภันเต ทีนี้หมอบลงนะครับ
โอกาสกู <coughs> อะหังขมามิตมให้ปิเมกมิตบัง เอารับพร เฮียทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิตตุสเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิ โห วินาสตุมาเต ภาวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโก ภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน ชาตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโกยาสวัฏโก ภาล ฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโร ชาตตุปัตถวาหเน กาอันตรายาภิวินาตันตุจเตทัสสะชยสิติทานังราภังโส ทีภาคยังสุขัง อายุจะวาลดอจะโพคังวุฒิจยสวะสตวัสสะจะอายุจะทีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคล ราคาโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคล ราคาโตสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธโสทิภวันตุเต สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธโสทิภ วันตุเต ไม่สงสัยแล้วนักร้องสายันสัญญาทำไมเสียงแหบอ่ะ เออเขาร้องไม่หยุด อันนี้ก็ ไม่ค่อยหยุดเหมือนกัน เลยไม่คืนมาเลยเนี่ย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดปลายเดือนยี่สิบเจ็ดนะ พรุ่งนี้ก็จะไปอีก เสาร์อาทิตย์สามงาน เออกลางวันก็ทั้งวันแล้วกลางคืนอีกครึ่งคืนแล้วก็ตอนเช้าอีก วันเสาร์สองงานอาทิตย์อีกหนึ่งงาน มันก็เลยไม่คืนมาเลยวันนี้